สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 18 เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ตำลาวของปู่สามเงานะคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการนะคะพระอาจารย์
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวยเนาะ FC ที่ดูเบิ่งแล้วรวยอยู่
ค่ะ
ติดตามเบิ่งแล้วรวยเนาะ
ค่ะ
ฟังพระอาจารย์อยู่นะฟังหลวงพ่ออยู่
ค่ะ
วันนี้ก็จะปล่อยเพิ่มอีกหมายเลขนึงนะ
ค่ะ
หมายเลขเดียวนะหมายเลขเดียวก็เป็นสองหมายเลขก็ที่ให้ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
จะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ดูเล่นๆกันไป
ค่ะ
นะก็เพื่อดูเล่นกันไปเป็นบันเทิงไปนะ
ค่ะ
แก้เหงาไปเพื่อถูกวันหน้าก็จะได้ติดตาม ไม่ถูกก็ติดตามไปเถอะนะ
ค่ะ
สงสารคนทำสงสารคนทำสงสารคนให้นะ
อ่า
สงสารเมืองแล้วรวยวิ่งหมดน้ำมันเยอะแล้ว
<laughs>
ช่วยกันไปช่วยกัน
ค่ะ
ช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปนะเป็นกำลังใจให้กัน นะได้มีกำลังใจทำมาหากินทำงานกันไป
ค่ะ
วันนี้พระองค์ก็จะปล่อย ล่างอีกหนึ่งหมายเลขนะ
ล่างเหรอคะ
บน ล่างหมายเลขหนึ่งบนสามตัวก็ปล่อยเลข
อ๋อได้ได้
สี่ตัวเหมือนเดิมแหละปล่อยเลขสี่ตัวเหมือนเดิมแหละนะ
ได้ค่ะพระอาจารย์คะ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย
พร้อมแล้วค่ะ
สาม เลข หมายเลข สี่ตัวนะ
ค่ะ
4 2 3 2
4232ค่ะ
ใช่ ตัดคู่หน้ามา2 4 4 2ล่าง
42ล่างนะคะ
ข้าง บน3 2
32ค่ะ
แค่นี้เลขสามตัวก็2 3 2
232ค่ะ
ใช่แค่นี้เลยนะวันนี้เนาะ
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องสงสัยว่าไปไหนอะไรยังไงนะแค่นี้
ค่ะ
ตัวละบาทตัวแค่4 บาทเองนะ
อ่า
ไปกลับก็8 บาท ได้มาม่าห่อหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ต้องสงสารเลยว่าพระอาจารย์ทำไมให้แค่นี้ให้แค่นี้แหละ ดูสิ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวหวยไทยก็จะปล่อยอีกนะแต่ตอนนี้ยังก่อน หวยไทยก็มีคนติดตามเยอะเราก็ไม่จับ85ให้
ค่ะ
ไปจับมันเลขมันไม่เคยลงล่างเลยเนี่ยบอกเดี๋ยวเนี่ยงวดนี้จะจับข้างล่างข้างบนให้เลยนะ
ค่ะ
ก็เสียดายนะมาเลยมาแต่เราไม่ได้จับข้างล่างให้แต่จับข้างบนก็ไปซื้อข้างบนก็ไม่ถูกอีก
ค่ะ
ดวงมันเป็นยังไง
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวคราวนี้จะจับ ข้างล่างด้วยนะข้างล่างข้างบนเลยหวยแต่เฉพาะหวยไทยนะ
ค่ะพระอาจารย์
หวยลาวนั้นก็มีแค่นี้อยู่แล้วหวยลาวก็จะปล่อยระยะเนี้ยนะ2 หมายเลข3หมายเลข
ค่ะ
แค่นี้นะไม่ปล่อยเยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำเลขวิ่งเหมือนเดิมนะเลขวิ่งเลขปักหลักบนนะตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะ
จ้า
แต่ถ้าพูดมา มันก็จะมี2กับ3เนี่ยนะที่ดูน่าจะมาเลยนะ2 3เนี่ยแล้วก็เอาพวก4พวกนี้มานะมาใส่เป็นเพื่อนกันให้มาแสดงกัน
ค่ะ
ถ้ามาตรงๆสักทีนะแข็งจะได้เสร็จไวๆหน่อย
ใช่ค่ะอาจารย์
FC ถ้ามีใครเข้าก็ นะช่วยพระอาจารย์บ้างนะคนละ5 บาท10 บาทนะผ่านเบิ่งแล้วรวยก็ได้เนาะแต่เบิ่งแล้วรวยก็ผ่านมาหาพระอาจารย์อีกทีนึงนะผ่านเบิ่งแล้วรวยก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันคนละไม้ละมือ นะทำบุญด้วยน้ำนะสร้างแทงน้ำเก็บกับน้ำไว้เนาะ
ค่ะ
จิตใจจะได้ดีงามชุ่มเย็นเนาะ
ค่ะ
ทำบุญด้วยน้ำนะเงินทองไหลมาอย่างกับน้ำเลยเทท่าเทน้ำเทท่าเลย
ค่ะ
นะเงินทองไหลมานะชาลิติเลยให้มีความสุขกันนะหลังสงกรานต์แล้วคิดดีทำดีเลยสิ่งดีๆก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเองเนาะ
ค่ะ
ตั้งใจทำอะไรตั้งใจ ถ้าตั้งใจแล้วจะประสบความสำเร็จทุกอย่างถ้าทำอะไรก็ทำไปได้อย่างอย่างเบิ่งแล้วรวยได้มันทำคลิปมันก็ทำไปตั้งหน้าตั้งตาหาลูกเดียวใครจะซื้อไม่ซื้อก็หา
ค่ะ
FC บอกแหม คุณคนสวย F อะไรนะเขาเรียกแอดมินคนสวย
<laughs>
แม่ออกมามีเลข เป็นร้อยๆเลยแล้วจะให้ซื้อตอนไหนจ้าเน้นหน่อยว่า
<laughs> ค่ะ
แอดมินก็มันเน้นทุกตัวเลย
ค่ะพระอาจารย์
เขาก็แซวแอดมินมาไงเราก็บอก
ค่ะ
จะไปแซวเขาทำไมเขาเป็นคนหาเราไม่ซื้อก็แล้วไปยังมีคน แซวพระอาจารย์ ป่านนี้ไม่มีที่ไว้เงินแล้วมั้ง
<laughs>
ถูกทุกงวดตอนนี้ไม่มีที่ไว้เงินแล้วมั้งก็เลยบอกว่าดูเล่นเฉยๆจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่ได้บังคับให้ซื้อนะบังคับว่าเอ้ยต้องซื้อนะ
ค่ะ
เฮ้ยต้องดูนะต้องซื้อนะอย่างนี้ไม่ใช่นะ
<laughs>
จะซื้อก็ซื้อแต่ดูก็ดูไปนะดูเป็นเพื่อนกันไปนะ
จ้า ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาคอมเมนต์แซวกันอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ดีนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาน่าแซวกันนะเขาหากว่าจะหาไม่ได้นะอย่างพระอาจารย์เนี่ย
<laughs>
ถ้าพระอาจารย์อยู่ของพระอาจารย์เฉยๆนะไม่มาออกลง YouTube ลงอะไรนะโอ้ยโคตรสบายไม่ต้องมานั่งขีดเขียน A4 หมดไปทีละ500แผ่น500แผ่น
ค่ะใช่ค่ะพระอาจารย์
นะ ไม่ต้องปวดหัวนะ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่จะมาได้ดีอะไรก็นี่นะเนี่ยที่ปล่อยไปเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้ดีอะไรมากมายเราก็เห็นว่า ของเราค่อนข้างจะถูกบ่อยยังไงแล้วมันก็เริ่มไม่ถูกมา
ค่ะ
ก็อย่าไปตีติงกันนะ
ค่ะ
ที่ถูกมันก็ถูก
ค่ะ
ส่วนเยอะไงที่ไม่ถูกมันก็เป็นไปได้เถอะ เกิดดับมันก็เรื่องธรรมดาไงมันถูกมีมัน
ค่ะพระอาจารย์
คนที่เล่นนี่มันต้องใจ 100% อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ใจเท่ามดแดงมดตะนอยนี่ไม่ใช่เรื่องนะ
<laughs>
เล่นมันต้องมันต้องถูกก็ถูกผิดก็ผิดก็แค่นั้น
ค่ะ
ทำใจเป็นกลางๆไงทำใจเป็นกลางๆแบ่งใจผิดก็ผิดเราไปถูกเขาก็ให้เรามาถ้าถูกแล้วเขาโกงไปมันก็น่าว่าหน่อยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
โอ้ยถ้าเป็นอย่างพระอาจารย์เนี่ยบ้าตายห่าไปแล้วนะ สั่งรถปุ๊บมาสั่งไปปั๊บ อ้าวพระอาจารย์ 35,000 โอนไป 30,000 อ้าว 35,000 อ้าวขาดค่าทะเบียนต่อทะเบียน โอนไปอีก 5,000 40,000 อ้าวค่ารถสไลด์อีก 12,000 อ้าวโดนแล้วกู
<laughs>
ไอ้ผู้หญิงโทรมาก่อนแล้วผู้ชายมาเชือด
ค่ะ
แล้วมาจะ 40,000
ค่ะค่ะพระอาจารย์
วันนี้สองหมายเลขนี่แหละนะวันนี้
จ้า
เจ๊ฮาเลยนะ FC นะ ทุ่มเลย232นะ
ค่ะ
4232เนี่ย
ค่ะ
มา หรือจะวิ่ง3วิ่ง2แล้วก็วิ่งไป
ค่ะ
น่าจะเข้าแล้วนะ ก็ขอให้ FC ที่ดูเบิ่งแล้วรวยนะติดตามมันไปติดตามเบิ่งแล้วรวยไป อย่างที่พระอาจารย์บอกนะให้กำลังใจไปเนาะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
ให้มีความสุขเลยทำงานไปตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาผมไป
ค่ะ
ก็ขอให้ FC ทุกคนนะมีความสุขความเจริญเลยคิดดีทำดีนะ ความดีก็จะไหลเข้ามาหาเงินทองไหลมาจากดิติเลยจะเดินทางไปเหนือมาใต้ก็ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเลยนะโชคดี ปีใหม่เลยตลอดปีตลอดไปเลยสาธุเจริญพรเลย
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์กราบนมัสการนะคะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ แนวทางจากปู่สามเงานะคะ พี่น้อง มื้อนี้ปู่ให้สี่ตัวเม็ดเดียวเลย 4232 นะคะ พี่น้องคะ 4232 ค่ะพี่น้อง แล้วก็สองตัวตัดออกมานะคะ สองตัวกับสามตัวค่ะ เป็น 4232 กับ 232 นะคะ พี่น้องคะ เอาจั่งใดก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ สำหรับแนวทางตำลาวจากปู่สามเงานะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะ แนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะ พี่น้องคะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ของปู่ก็มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้อง แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ